ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถ เจ็ด ที่นั่งเข้าใหม่นะคะเพิ่งมาถึงวันนี้เลยคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD Sportivo นะคะตัวรถปี สิบเก้า นะคะเป็นตัวสีขาวมุกนะหลังคา wrap สติกเกอร์ดำมาไมล์ เก้าหมื่น กิโลนะคะเจ้าของเดิมเนี่ยแปลงชุดกระจังหน้าและกระจังหลังมานะคะเป็นตัว Legender นะคะตัว จี อาร์ นะรถคันนี้รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะพี่เจ้าของเดิมรักรถนะคะแปลงโฉมมาสวยงามมากๆค่ะพี่นี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะรถแรกเข้าเลยคุณลูกค้าได้เห็นสภาพรถเข้าใหม่ก่อนใครเพื่อนเลยค่ะพี่รถไม่มีช้ำนะคะรถไม่มีช้ำมะนี่เลยตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ค่ะ book service ครบถ้วนแน่นอนสำหรับท่านใดนะคะสนใจคันนี้นะห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะเอมมี่พาชมรอบคันค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะวันนี้อยู่กันกับเอมมี่นะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้พบเจอกับเอมมี่เอมมี่ก็อัปเดตรถเจ็ดที่นั่งสวยๆนะคะให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันคันด้านหน้านี้นะคะเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD นะคะตัว Sportivo นะคะตัวขาวมุกนะคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยมือเดียวนะคะรถปี หนึ่งแปด ไมล์ เก้าหมื่น กิโล คันนี้นะคะเจ้าของเดิมเนี่ยแปลงโฉมมาเป็น Legender นะแปลง แปลงโฉมได้สวยงามแล้วก็เนียนมากๆเลยพี่แปลงทั้งหน้าและหลังนะคะแต่บอกก่อนนะคุณลูกค้าขาคันนี้รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะถ้ารถอุบัติเหตุมาเราไม่รับเข้ามาขายนะคะไฟแนนซ์ไม่รับจัดนะพี่นะคันนี้นะคะราคาเปิดอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพี่ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ท่านใดสนใจรีบติดต่อเข้ามาจองกันได้เลยนะพี่นะเข้ามาลองขับลองชมรถตัวจริงได้เลยที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวด้านหน้ากันเลยนะสำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะหน้าก็เป็นตัวโฉม Legender นะคะ เจ้าของเดิมแปลงมานะนี่สวยมากๆแล้วก็เนียนสุดๆเลยพี่ นะคะแปลงได้แนบเนียนแล้วก็สวยงามมากๆนะตัวไฟหน้านะคะลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light แบบ Full แอล อี ดี ค่ะ กระจังหน้าด้านหน้านะคะเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวมุกโคตรสวยเลยคันนี้ ติดตั้งตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวโลโก้ จี อาร์ ค่ะ ป้ายทะเบียนนี้เจ้าของเดิมขอคืนนะคะสี่สี่ห้าห้านะเดี๋ยวได้ป้ายใหม่นะเป็นป้ายกรุงเทพนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถนะคะ แก้มด้านซ้ายด้านขวาฝากระโปรงพวกนี้คือสีสวยค่ะพี่นะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะคะรถสวยโครงสร้างเดิม ตัวล้อแม็กนะคะคันนี้นะเป็นแม็กอลลอยนะคะแม็กอลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะแม็กอลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะมาพร้อมกับตัวยางนะคะ ยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นเลย ช่วงล่าง TRD แท้ทั้งหมดนะคะ นะคันนี้เป็นตัว TRD ขับสองนะคะหลังคาดำเนี่ย wrap ติ๊กเกอร์มานะเดิมทีเนี่ยเป็นตัว TRD ขาวนะคะหลังคาเป็นขาวนะเจ้าของเดิม wrap ติ๊กเกอร์ดำแล้วก็แปลงโฉม Legender มาค่ะพี่ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันหน่อยนะพี่นะสำหรับตัวด้านใน นี่เลยค่ะนะคะด้านในนะรถไม่มีช้ำนะรถเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษารถค่อนข้างดีเลยพวงมาลัย multifunction นะคะของเดิมโตโยต้านะแล้วก็ตัวปุ่ม Push Start นะคะเป็นตัว TRD คันนี้นะคะมีตัว Cruise Control และ Paddle Shift ให้เรียบร้อยนะคะ Cruise Control และ Paddle Shift มีให้เรียบร้อยค่ะ สตาร์ทดูเลขไมล์กัน คันนี้นะคะเรือนไมล์เนี่ยแสดงผลตัวดิจิตอลนะคะ ไมล์แท้นะไมล์ เก้าหมื่น กิโล หน้าจอ touch screen นะคะเชื่อมต่อฟังก์ชันได้หมดเลยนะพี่นะพร้อมกับตัวแผนที่นำทางเชื่อมต่อบลูทูธนะคะฟัง เอ เอส Play ฟังเพลง YouTube นะคะ YouFix ได้หมดเลยพี่ Play Store ได้หมดเลยตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ คอนโซลกลางนะคะตกแต่งลาย Kevlar หัวเกียร์ TRD สวยมากคันนี้สวยมากๆจริงๆพี่เอาไปใช้งานกันนะในราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ราคานี้อย่าคิดเยอะนะราคานี้อย่าคิดเยอะเอาไปใช้งานกันตัวกระจกปรับระบบออโต้สี่บานเลยนะคะ กระจกมองข้างก็พับปรับเก็บไฟฟ้าค่ะ รถสวยๆอย่างนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะมาลองชมรถตัวจริงมาลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะมาหาเอมมี่ได้ที่บริษัททุกวันเอมมี่อยู่ทุกวันเลยพี่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวันค่ะติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันนะคะฟิล์มประมาณ สี่สิบหกสิบ นะแล้วก็ตัวกันสาดตรงรุ่นสี่บานเลย นี่ค่ะกลอนประตูนะคะเดิมโรงงานหมดแน่นอนนะพวกนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักค่ะพี่สภาพได้แน่นอนนะนี่คือสภาพรถเข้าใหม่ รถสวยนะพี่นะรถสวยประวัติเดิมนะ เจ้าของมือเดียวไมล์เก้าหมื่นไมล์แท้ด้วยตรวจสอบได้เหมือนกันค่ะประวัติศูนย์ นี่ ดูได้เลยค่ะพี่สำหรับเบาะ ด้านหลังนะคะหนังก็สวยงามนะหนังสวยหนังไม่มีรอยแตกยับนะคะหนังไม่มีรอยแตกยับนะพี่นะนี่ เจ้าของเดิมนะคะติดตั้งพรมให้เรียบร้อยนะคะเป็นพรม สาม ดี รอบคันเลย นี่ค่ะ ตัวไฟท้ายนะคะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะไฟท้ายเป็นตัวของ Legender นะคะ แอล อี ดี นี่ตัวไฟทับทิมเป็นไฟเบรกค่ะ นะสวยๆเลยคันนี้พี่ โลโก้ สองจุดแปด นะคะตัว TRD ด้านหลังเซ็นเซอร์ สาม อาร์ ด้านหลังเซ็นเซอร์ หก ตำแหน่งนะคะ เซ็นเซอร์มีให้ด้านหลังถึง หก ตำแหน่งด้วยกันพี่ หลังคานะคะ wrap ติ๊กเกอร์ดำมานะสีสวยเลย ครีบฉลามนะคะสปอยเลอร์สี two-tone จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะพี่นะจัดไฟแนนซ์ยอดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับนะคะเบาะที่นั่งแถวสามพับเก็บอย่างนี้เนาะ สำหรับรุ่น Fortuner นะคะ แล้วก็นี่ตัวพรม พรมมีให้ครบคันนี้ครบถ้วนเลย นี่ค่ะนะคะตัวโครงสร้างน็อตฝาท้ายค่ะนะน็อตฝาท้ายเดิมๆโรงงานนะคะน็อตไม่มีร่องรอยขยับนะน็อตเดิมๆรถไม่มีชนหนักตัดต่อตัดแต่งแน่นอนค่ะพี่รับประกันเรื่องโครงสร้างได้เลยนะคะของหนูนะรับประกันเรื่องโครงสร้างได้รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะทางเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยเหนือใต้อีสานออกตกไปได้หมดเลยค่ะ นี่เลยพี่ตัวโครงสร้างเดิมๆนะคะโครงสร้างเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นี่ค่ะกรประตูด้านหลังนะตัวโครงสร้างต่างๆทุกอย่างคือเดิมหมด ของเรานะคะคัดเกรดรถเข้ามานะคะรถเราคัดคุณภาพเข้ามา รถไม่มีชนหนักนะคะรถไม่มีชนหนักเข้ามาแน่นอนนะพี่นะรถสวยๆอย่างนี้นะคะรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยท่านใดสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอย่างตัว Toyota Fortuner คันนี้มาได้เลยค่ะพี่รถเข้าใหม่นะรถเพิ่งเข้าใหม่รถสวยมากๆมือเดียวเท่านั้นนะคะลูกค้าซื้อไปใช้งานเป็นมือที่สองค่ะรถไม่ช้ำเลยนะคะเจ้าของเดิมจัด จัดแต่งนะคะชุดแต่งแปลงหน้ามาแล้วนะคะแปลงหน้าเป็นตัว Legender หน้าหลังมาแล้วเรียบร้อยนะพี่นะ นี่ ท่านใดสนใจนะคะรีบเลยไปเดี๋ยวมีพาชมห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์กันบ้างนะคะตอนนี้เราอยู่ในหน้าเครื่องยนต์กันแล้วนะคะเครื่องยนต์เป็นขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะไม่ใช้งานเพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลค่ะพี่นี่คือเครื่องยนต์ที่ยังไม่ผ่านการทำความสะอาดมานะคะก็อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะพี่นะแต่ให้ดูตัวโครงสร้างกันตัวโครงสร้างคือเดิมแท้โรงงานนะคะทุกจุดทุกเม็ดเลยพี่โครงสร้างเดิมแท้โรงงานทุกจุดทุกเม็ดนะคะรถไม่มีช้ำนะนี่เลยเม็ดอาร์คเดิมรอยน็อตเดิมต่างๆทุกอย่างคือเดิมโรงงานหมดค่ะ เจ้าของเดิมนะคะใส่สปริงนะคะเจ้าของเดิมเนี่ยคือใส่สปริงนะใส่โช้คค้ำฝากระโปรงมาปกติรุ่นนี้คือฝากระโปรงหนักมากนะคะถ้าผู้หญิงตัวเล็กๆเปิดคือเปิดไม่ได้สูงด้วยหนักด้วยแต่ตัวนี้ เราแค่แกะสลักขึ้นพอเด้งออกเลยนะตัวโครงสร้างนี่พี่ดู เรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะของหนู ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะเข้ามาลองชมรถตัวจริงมาลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทมาลองชมลองขับได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะมาหาเอมมี่ได้ทุกวันเลย แผ่นเพจค่ะนะคะแผ่นเพจเดิม โครงสร้างเดิมเพจเดิมแน่นอนนะคันนี้ เดี๋ยวเอมมี่ดูแลเรื่องของเหลวให้นะคะแบตเตอรี่ดูแลให้หมดค่ะไม่ต้องห่วง ฝากระโปรงนะคะพี่ดูตัวเม็ดอาร์คค่ะ เม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆทุกอย่างรอยปั๊มน็อตพวกนี้นะคะ แล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนเดิมๆโรงงานหมดเลยพี่นี่ สวยๆอย่างนี้นะคะ เข้ามาแล้วนะ คุ้มแน่นอนกับราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อหาเอมมี่ได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo นะคะตัวรถขับสอง ปี สิบแปด ค่ะนะคะคันนี้เจ้าของเดิมนะคะ แปลงโฉมมาให้เป็นตัว Legender โฉมปัจจุบันนะคะ Legender ตัว จี อาร์ Sport พร้อมกับตัว wrap หลังคาดำมาให้ครบถ้วนเลยพี่ จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มนะคะ ฟรีดาวน์นะ ผ่อนเพียงเดือนละ หมื่นหกพัน บาทตลอดสัญญานะคะ ไมล์เก้าหมื่นผ่อน หมื่นหกพัน คุ้มแน่นอนค่ะรถใช้งานช่วงเทศกาลสงกรานต์เทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ช่วงหน้าหนาวนี้ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ จองก่อนได้ก่อนนะพี่นะ บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนสำหรับท่านใดสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ ด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ไลน์กับเบอร์โทรให้นะคะ add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยนะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะ อัปเดตรถเจ็ดที่นั่งสวยๆให้ดูอีกนะคะ พี่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ